ในอดีตกาล พระอุตรเถระได้เคยสั่งสมบุญ อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในภพนั้นๆในกาลแห่งศาสนาของพระพุทธเจ้า พระนามว่า สุเมธ เขาได้เกิดเป็นวิชาธร ท่องเที่ยวในอากาศ พระพุทธเจ้าเมื่อจะทรงอนุเคราะห์เขา ทรงเปล่งพระพุทธรังสี มีวรรณะหก ขณะที่ทรงประทับอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่ง เขาเหาะไปทางอากาศเห็นแล้ว มีความเลื่อมใสลงจากอากาศแล้วเก็บดอกกนิการน้อมเข้าไปบูชา เมื่อเขาทำการละแล้วก็ไปเกิดในภพดาวดึงส์ ต่อจากนั้นก็ท่องเที่ยวอยู่ในระหว่างเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ในชาติสุดท้าย ท่านได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลในพระนครราชคฤห์ มีนามว่าอุตระ เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วสำเร็จในวิชาของพราหมณ์ ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ วิชา ศีลาจารวัตร วัสการะมหาอมาตย์แห่งแคว้นมคธ เห็นสมบัติของเขาแล้วก็มีความยินดีจะยกธิดาของตนให้ เขาได้ปฏิเสธความหวังดีของมหาอมาตย์เพราะความเป็นผู้มีอัธยาศัยน้อมไปในพระนิพพาน เขาได้เข้าไปนั่งใกล้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ฟังธรรมในสำนักของท่านตามเวลาที่เหมาะสม ได้มีความศรัทธาบวชเป็นสามเณร และรับใช้ท่านพระสารีบุตรอยู่ด้วยความเอาใจใส่ ในสมัยนั้น อาพาธบางอย่างเกิดขึ้นแก่ท่านพระสารีบุตร เพื่อจะจัดยามาถวายพระอาจารย์ อุตรสามเณร จึงได้ถือเอาบาตรและจีวรออกจากวิหารไปแต่เช้าทีเดียว วางบาตรไว้ที่ริมบึงฝั่งทะเลสาบ แล้วเดินลงไปล้างหน้า ในลำดับนั้นเอง โจรผู้ทำลายอุโมงค์คนหนึ่ง ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามมา ได้หนีออกมาจากพระนคร มาทางที่อุตรสามเณรวางบาตรไว้ จึงเอาห่อรัตนะที่ตนลักมาใส่บาตรของสามเณร แล้วรีบหนีไป ฝ่ายสามเณรขึ้นมาจากริมทะเลสาบ เดินไปใกล้บาตรก็พอดีกับที่ราชบุรุษที่ติดตามโจรมา เห็นห่อรัตนะในบาตรของสามเณร จึงกล่าวว่า สามเณรนี้เป็นโจร สามเณรนี้ประพฤติตัวเป็นโจร จึงตรงเข้าจับตัวสามเณรมัดมือไพล้หลัง นำตัวไปส่งให้มหาอมาตย์วัสกาลพราหมณ์ตัดสินคดี ซึ่งในสมัยนั้น วัสกาลพราหมณ์ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้วินิจฉัยคดีของพระราชา
ส่วนมหาอมาตย์ก็ไม่ยอมไต่สวนทวนพยานเลยเพราะผูกอาฆาตว่าเมื่อก่อนเราจะยกลูกสาวให้ก็ไม่เอากลับไปบวชในลัทธิภายนอกศาสนาของตน จึงสั่งให้เอาเหลาเสียบประจานสามเณรทั้งยังเป็นๆอยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ทรงตรวจดูความแก่รอบแห่งญาณของอุตรสามเณร แล้วได้เสด็จไปสู่ที่นั้นทรงวางพระหัตถ์ซึ่งมีพระอังคุลียาวอ่อนนุ่มคลุมด้วยเปลวรัศมีลงบนศีรษะของอุตรสามเณร แล้วตรัสว่า ดูก่อนอุตระ นี้เป็นผลแห่งกรรมเก่าเกิดขึ้นแล้วแก่เธอ เธอจงทำความอดกลั้นด้วยกำลังแห่งการพิจารณาในผลของกรรมนั้น ครั้นแล้วก็ทรงแสดงธรรมตามสมควรแก่อัธยาศัย ฝ่ายอุตรสามเณรกลับได้ปีติและปราโมทย์อันโอฬารเพราะความเป็นผู้มีความเลื่อมใสและโสมนัสอันเกิดแล้วอันเกิดจากการสัมผัสแห่งพระหัตถ์ของพระศาสดาคล้ายกับทรงราดรถด้วยน้ำอมฤต สามเณรยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนามรรคตามนิสัยที่ได้สั่งสมไว้ ยังกิเลสทั้งปวงให้สิ้นไปแล้วตามลำดับแห่งมรรคในทันใดนั่นเอง เพราะความแก่รอบแห่งญาณอุตรสามเณรได้อภิญญาหก ลุกขึ้นจากเหลาแล้วยืนอยู่ในอากาศแสดงปาฏิหาริย์ด้วยความอนุเคราะห์แก่มหาชนมหาชนต่างอัศจรรย์ในปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีอุตรสามเณรได้บรรลุอรหันต์แล้วได้กล่าวว่า ภพอะไรที่เที่ยงไม่มีแม้สังขารที่เที่ยงก็ไม่มี ขันธ์ทั้งห้าเหล่านั้นย่อมเวียนเกิดและเวียนดับไป เรารู้โทษอย่างนี้แล้วจึงไม่มีความต้องการด้วยภพ เราสลัดตนออกจากกามทั้งปวงบรรลุถึงความสิ้นอาสวะแล้ว